ตำนานของเหล่าอสูรและทวยเทพตอนที่ 426.5 ไปกันเถอะไปกันเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบเร็วหลบเร็ว เพื่อที่จะขึ้นเป็นว่าที่เจ้าสำนักคนต่อไปของสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ไม่เพียงแต่ว่าเจ้าจะต้องมีความแข็งแกร่งส่วนตัวเท่านั้น แต่ว่าเจ้าต้องมีกองกำลังที่แข็งแกร่งอีกด้วย ทางเดียวที่จะได้รับตำแหน่งว่าที่เจ้าสำนักคนต่อไปนั้น ก็คือเจ้าจะต้องก่อตั้งกองกำลังของตัวเองขึ้นมา และมีความสามารถในการเป็นผู้นำทหารนับหมื่นคนได้ อ๋อโห มันมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะที่มีความสามารถมากพอที่สามารถเป็นผู้นำทหารนับหมื่นคนได้นะ และนั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมถึงไม่มีใครสามารถเทียบกับสองคนนี้ได้ยังไงล่ะ คนที่ชนะการต่อสู้ครั้งนี้ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าอาจารย์3คนจากใน5คนเท่านั้น ถึงจะได้เป็นว่าที่เจ้าสำนักคนต่อไป ทำไมเน่ยหลี่ถึงยังไม่มาอีกล่ะ หรือว่าหลงเทียนหมิงใช้วิธีการสกปรกบางอย่างทำให้เน่ยหลี่ไม่สามารถมาที่นี่ได้อย่างนั้นหรอ ไปได้ ข้าไม่มีทางปล่อยให้หลงเทียนหมิงได้ตำแหน่งว่าที่เจ้าสำนักคนต่อไปเป็นแน่ โอ้โห ซุตูเปยหยานเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว พวกเจ้าคิดว่าใครกันที่จะเป็นผู้ชนะ เฮ้ย แน่นอนสิว่าต้องเป็นพี่ชายซือตูนะ แต่ว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลูกของเจ้าสำนักคนปัจจุบัน แต่ว่าหลงเทียนหมิงก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่อ่อนแอเหมือนกันนะ นี่พวกเราอุตส่าห์เตรียมการมาตั้งนาน แต่ว่าตอนนี้พวกเราทำได้แค่ดูหลงเทียนหมิงกับซือตูเปยหยานต่อสู้กันอย่างนั้นหรอ เฮ้ย ก็พวกเราทำอะไรไม่ได้นี่นะ เชอะ หลงเทียนหมิง ข้าก็แค่มาดูเท่านั้นว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แล้วเดี๋ยวข้าจะกลับไปดูแลเนยลีต่อ อาจารย์อาจารย์ โอ้โห สองฝั่งเนี่ยต่อสู้กันได้อย่างสูสีเลย และการต่อสู้เนี่ยมันเริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไปได้ ฮ่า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  ฮะเจ้าพวกนี้ อ๋อ อ่ะฮะ จอมยุทธระดับมังกรแห่งเต๋า6คนอย่างนั้นเหรอ แล้วเขายังมีจอมยุทธระดับมังกรแห่งเต๋าอีก3คนอยู่ข้างหลังเขาอีก นี่หลงเทียนหมิงมีจอมยุทธที่แข็งแกร่งมากมายขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พวกเจ้า5คนไปได้ ได้ครับ <laughs> เฮ้ย <laughs> ดูเหมือนว่าซือตูเปยหยานน่ะกำลังจะแพ้นะ นี่ตระกูลผนึกมังกรของข้าจะได้ตำแหน่งว่าที่เจ้าสำนักคนต่อไปอย่างนั้นหรอ ตำแหน่งว่าที่เจ้าสำนักคนต่อไปนั้น มีไว้สำหรับผู้ที่มีความสามารถมากพอ การที่เราปล่อยให้ตระกูลผนึกมังกรได้ครอบครองตำแหน่งนั้น แล้วมันจะมีปัญหาอะไรอย่างนั้นหรอ ท่านเจ้าสำนัก ท่านน่ะพูดผิดแล้วนะ มันเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ตระกูลผนึกมังกรของข้าสามารถเอาตำแหน่งนั้นมาครอบครองได้ด้วยพลังของตัวเอง แล้วท่านพูดได้ยังไง ว่าท่านปล่อยให้พวกเราได้ครอบครองตำแหน่งนั้นน่ะ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจเพียงอย่างเดียว ก็คือเจ้าเนยหลี่นั่น อุตส่าห์พยายามเตรียมตัวตั้งมากมาย ถึงขนาดที่มอบยาศักดิ์สิทธิ์ให้กับพวกเราเลยนะ แต่ว่าทำไมเขากลับไม่โผล่หัวออกมา แล้วก็ต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งนี้ล่ะ ช่างน่าผิดหวังจริงๆ หลิงหลง ถ้าเกิดเนยหลี่มาอยู่ที่นี่ตอนนี้แล้วก็ งั้นก็เท่ากับเขาจะแย่งตำแหน่งว่าที่เจ้าสำนักคนต่อไป มาจากหลงเทียนหมิงไม่ใช่หรือไง เพลิงมังกร นี่เจ้าเห็นข้าเป็นคนใจแคบตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เนยเลียมอบยาวิเศษให้กับพวกเรา และมันแข็งแกร่งมากพอที่จะทำให้พวกเราเลื่อนระดับพลังได้เลยนะ แค่เพียงเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้น ก็ทำให้เขาเป็นว่าที่ผู้สืบทอดเจ้าสำนักคนต่อไป ที่มีค่ามากกว่าคนอื่นๆแล้ว ถ้าเกิดเขาอยู่ที่นี่ตอนนี้ล่ะก็ มันจะมีปัญหาอะไรล่ะ ถ้าพวกเราจะปล่อยให้เขาได้ตำแหน่งนั้นไป หลิงหลง เจ้าคงจะไม่ลืมคำพูดของเจ้าเมื่อตะกี้หรอกนะ แน่นอนสิ ในระดับพลังของจอมยุทธบรรพกาล การจะเลื่อนพลังขึ้นไปได้แต่ละขั้นนั้น มันยากเหมือนกับการจุติขึ้นสู่สวงสวรรค์เลย แต่ในเวลาเดียวกัน ทุกๆครั้งที่ระดับพลังของพวกเราเพิ่มขึ้น มันยิ่งทำให้ระดับวรยุทธ์ของพวกเราเพิ่มขึ้นหลายเท่ามาก และการที่ระดับวรยุทธ์ของพวกเราเพิ่มขึ้นแต่ละครั้งนั้น มันก็จะส่งผลใหญ่หลวงต่อชะตาของสำนัก ความดีความชอบของเนยหลีที่มีต่อสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์นั้น ช่างมากมายและก็อยู่เหนือกว่าทุกๆคนเลย ถึงแม้ว่าเนยหลีจะเป็นคนที่พวกเราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าก็เถอะ แต่ว่าเขามีคุณสมบัติมากพอที่จะเป็นว่าที่เจ้าสำนักคนต่อไปแน่ๆ เฮ้ย อะโอ้ยอะอา หลงเทียนหมิง อา ฮ่า มังกรโลหิตเทวะ โอ้โหนั่นมันมังกรโลหิตเทวะนี่นะ มันเป็นหนึ่งในภูตอสูรที่มีอัตราการเติบโตระดับเทพที่โดดเด่นที่สุดเลยนะ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ